ทะเบียนนะคะรบกวนลงทะเบียนก่อนเนาะ
เอ้าทำไมดับวะ แบตหมดเหรออ๋ออันเดียวไม่รู้มันหมดได้ไง
อยู่ตรงนี้ได้ โอเค งั้นเราอยู่บนนี้กับผมก็ได้นี่
ชื่อชื่อ
ฮัลโหลค่ะ
ไม่มี
สวัสดีค่ะ เข้ากันมาหรือยังเอ่ย อีกสองวินาทีเราจะปิดประตูแล้วนะคะ สาม ขอบคุณมูสิกทุกท่านเลยนะคะที่มากันในวันนี้ อันนี้ต้องแจ้งกับพี่ๆชาวมูสิกทุกท่านก่อนนะคะว่าลำดับต่อไปเราจะแจกลายเซ็นกับมอบของขวัญในเวลาเดียวกันเลยนะ มอบของขวัญในตอนนี้เลย เพื่อที่ตอนที่น้องทำการแสดงจะได้ไม่รบกวนเผื่อน้องเขาอยากจะแดนซ์อยากจะโชว์สเต็ปให้พวกเราได้เห็น แล้วเดี๋ยวพวงมาลัยเงินก็จะแบบเออไม่สะดวกกับน้องเนาะให้กันตอนนี้เลยตอนที่เออเซ็นลายเซ็นแต่ถ่ายรูปถ่ายรูปจะไปอยู่ในช่วงหลัง ให้น้องได้พักก่อนแล้วก็ไปถ่ายรูปช่วงหลัง แต่ช่วงนี้จะเป็นแจกลายเซ็นแล้วก็มอบของขวัญ อันนี้เข้าใจตรงกันนะคะ ลายเซ็นจะในซองสีน้ำตาลจะมีรูปอยู่สองใบ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆพ่อๆแม่ๆเลือกมาหนึ่งใบให้น้องเซ็นนะคะ ไม่เอารูปอื่นนอกเหนือจากนี้ไม่
พี่นนท์หนูฝากกระพริบดูให้หนูด้วยนะ
ไม่ให้เซ็นหลายใบนะคะ
หนูฝากกระพริบด้วยหนูกลัวมันล็อก
เพื่อเป็นความรวดเร็วเนาะเราจะได้ทำกิจกรรมในช่วงต่อไปได้นะคะ
ไม่ได้กดไม่ได้มีรหัสอะไรหรอก
นี่ถ่ายไปแล้วเหรอวิดีโอเหรอครับ
ใครที
ใช่ใช่
่